สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่หนึ่งเจ็ดหกค่ะหนึ่งเจ็ดหกประจำเช้าวันพฤหัสนะคะพี่ๆค่ะยี่สิบเจ็ดค่ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะเช้านี้นะคะสามร้อยบาททุกองค์สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยจากพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้านะคะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเจริญพรบนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ต่อโค้ดเลขเก้าไทยสวยๆรอบเหรียญเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้โค้ดคำว่าคูณเลขเก้าตรงอกหนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นต่อโค้ดอีกหนึ่งจุดนะคะจะเป็นกระไหล่ทองค่ะ ด้านหลังเมตตามหานิยมสองห้า อ่า สองห้าสามหกนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมาค่ะรายการที่หนึ่งนะคะ มาคู่กันค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อคูณสร้างบารมีจากรุ่นนี้ เหรียญนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีแล้วก็ตอกโค้ดนะคะ ด้านหลังค่ะปีหนึ่งเก้าค่ะเขียนว่ารุ่นสร้างบารมีนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยจ้ะพี่จ๋ารายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะพี่ขาสามจะเป็นสมเด็จค่ะ เป็นสมเด็จวังหน้านะคะ ลงรักนะคะปิดทองพศด้านล่างจะเป็นสองสี่ศูนย์แปดนะคะสมเด็จค่ะ ด้านหลังจะเป็นปิดกรอบแบบนี้นะคะ สมเด็จวังหน้าจ้ะพี่จ๋าองค์นี้น้องรับพีได้มาสวยนะ ลงรักปิดทองจ้ะ มีปีพศสองสี่ศูนย์แปดด้วยนะคะสวยๆรายการที่สาม รายการที่สี่มาคู่กันค่ะเป็นวังหน้าเหมือนกันองค์นี้ มีฝังตรงนี้ด้วยนะคะน้องระพีไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นกงจักรช้าง สมเด็จวังหน้านะคะ ลงรักปิดทองหลังกงจักรช้างรายการที่สี่ รายการที่ห้าค่ะพี่ขาจะเป็นพระกิ่ง เป็นพิมพ์ซ้อนแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ เนื้อเปียกทองเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ห้านะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่หกค่ะ จะเป็นจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินค่ะ รุ่นแรกนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ พี่ๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ น้องระพีได้มาหนึ่งองค์นะคะ รายการที่หก รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายค่ะ หันข้างแบบนี้ สวยนะคะ เหรียญพ่อท่านคล้ายค่ะ นี่ วัดสวนขันค่ะ นครศรีธรรมราชรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รุ่นปืนแตกค่ะ ขึ้นชื่อนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนี่ รายการที่แปดค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่เก้าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะ ตะกรุดผูก สายสิญจน์สามสีแบบนี้นะ เป็นลายธงชาติแดงขาวน้ำเงินนะคะ ลายธงชาติไทยตะกรุดหลวงพ่อทบ ตะกรุดโทนจากพี่จ๋ารายการที่เก้านะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสเรียบร้อยเลยค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ สิบจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้อผง เป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อเดิมพิมพ์สี่เหลี่ยมด้านหลังมียันค่ะ ปีพศสองสี่แปดสองนะคะ มาพร้อมกรอบเงินลงยาแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เป็นกระไหล่เงินต่อโค้ดตรงอกปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงด้านหลังจะเป็นยันตะก้อค่ะ แล้วก็ล้อมยันอีกทีนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดวัดกาหลงเป็นกระไหลเงินเลี่ยมพลาสติกรายการที่สิบเอ็ด สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อขันค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบนะคะห่วงเชื่อมด้วยนะคะหลังยันแบบนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะสองสี่แปดศูนย์ค่ะรายการที่สิบสอง สิบสามจะเป็นมังกรคู่หลวงพ่อเอียค่ะ เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านตอกโค้ดแบบ ลึกมากค่ะพี่ขาทะลุตรงนี้เลย นี่ มังกรคู่หลวงพ่อเอียนะคะพี่ขาวัดบ้านด่านนะเก่าๆเลย นี่ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะที่ระลึกในงานฉลองอายุครบเจ็ดสิบเอ็ดปีวัดบ้านด่านค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะรายการที่สิบสามนะคะ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้อยค่ะเป็นกระไหลทองนะคะ รุ่นชนะจนจากพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคล้อยด้านหลังค่ะจะมีเป็นโค้ดภาษาจีนแล้วก็หมายเลขโค้ดนะคะหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดค่ะ วัดภูเขาทองนะคะ นี่หลังยันแบบนี้นะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำรายการที่สิบสี่ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่น เหรียญเก้า เก้ายอดหลวงพ่อรุ่นวัดอัมพวันกรุงเทพจ้ะ ปีสองสี่หกห้านะคะเหรียญนี้หลังมีอักขระมียันเต็มเลยค่ะรายการที่สิบห้านะคะ หลวงพ่อรุ่นค่ะเหรียญเก้ายอดวัดอัมพวันนะคะกรุงเทพสองสี่หกห้าค่ะปีพศหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นพระกิ่ง หลวงพ่อแพรจ้ะพี่จ๋า หลังยันนะคะแล้วก็เขียนว่าพระธรรมมุนีค่ะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมีตอกโค้ดด้วยนะคะใต้ฐาน มีโค้ดมีโค้ดหมายเลขหมายเลขจะเป็นหนึ่งหกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโค้ด อุดกิ่งเสียงดังเลยค่ะเลี่ยมพลาสติกกันน้ำรายการที่สิบหกนะคะสิบเจ็ดจะเป็นสมเด็จเก่า เป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะ มีแบบทองทองแบบนี้ด้วยนะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้ค่ะสวย มาพร้อมกรอบเงินลงยาค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ปิดทองหน้าหลังเลยค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะสิบแปดค่ะหลวงปู่ทวด เตารีดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนี่ย ด้านหลังมีอักขระแบบนี้ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะรายการที่สิบแปด สิบเก้าจะเป็นหลวงปู่ขาววัด หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะสองสี่หกเก้า ห่วงเชื่อมนะคะ หลังยันด้วยค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะคะด้านหลังปีหนึ่งสองหลวงพ่อผางสวยจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะศูนย์เก้าเก้า ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ